ทุกข์ของชาวนาในบทกวี ค่ะ วรรณกรรมจากเรื่องดังกล่าวนะคะ ได้รับอิทธิพลจากประเทศจีนนะคะ สาเหตุการรับอิทธิพลจากประเทศดังกล่าวก็คือเป็นบทแปลของกวีจีนของหลี่เชิน เป็นภาษาไทยทำให้มองเห็นภาพของชาวนาจีน เทียบกับชาวนาไทยว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ กลวิธีการนำเสนอจากเรื่องดังกล่าวนะคะ ทุกข์ของชาวนาในบทกวีเนี่ย นับเป็นตัวอย่างอันดีของบทความที่สามารถยึดถือเป็นแบบอย่างได้ ด้วยแสดงให้เห็นแนวคิดที่ชัดเจน ลำดับเรื่องราวเข้าใจได้ง่าย และมีส่วนประกอบของงานเขียนประเภทบทความอย่างครบถ้วนนะคะ ส่วนนำเนี่ยจะกล่าวถึงบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์ที่ทรงได้ยินได้ฟังจากในอดีตมาประกอบในการเขียนบทความ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะจะเป็นการวิจารณ์เกี่ยวกับกลวิธีการนำเสนอบทกวีของจิตรภูมิศักดิ์และองค์หลี่เชิน โดยทรงยกเหตุผลต่างๆ และทรงแสดงทัศนะประกอบ ส่วนสรุปนะคะ ก็จะเป็นสรุปข้อความเพียงสั้นๆ แต่ลึกซึ้ง ด้วยการตอกย้ำเรื่องความทุกข์ยากของชาวนา ไม่ว่าจะยุคสมัยใดก็เกิดปัญหาเช่นนี้ค่ะ ค่ะ แนวคิดที่ได้รับจากการศึกษาวรรณกรรมนะคะ หนึ่ง ทำให้เข้าใจความรู้สึกของชาวนาที่ต้องประสบปัญหาต่างๆ สอง ทำให้ได้รู้ถึงความทุกข์ยากความลำบากของชาวนาในการปลูกข้าว สาม ทำให้ได้เห็นถึงคุณค่าของข้าวที่ได้รับประทานเป็นอาหารหลักในการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ สี่ ทำให้รู้ว่าชาวนาเป็นบุคคลที่สำคัญต่อประเทศ เพราะหากไม่มีชาวนาที่ปลูกข้าวแล้วนำมาขายให้บุคคลอื่นได้ใช้บริโภคอาจเกิดความขาดแคลนทางด้านอาหารค่ะ ศิลปวัฒนธรรมหรือประเพณีที่พบในวรรณกรรมนะคะ ก็คือสภาพความเป็นอยู่ของชาวนาค่ะ และการประกอบอาชีพที่พบเห็นจากในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งในสมัยปัจจุบันนั้น การทำนามักพบเจอกับปัญหามากมายไม่ว่าจะเป็นสภาพฝนฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลง สภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำทำให้ราคาข้าวมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษาวรรณกรรมนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านได้ประจักษ์ถึงคุณค่าของชีวิต ได้เกิดความคิดประสบการณ์จากเรื่องที่อ่านและนำไปใช้ในการดำเนินชีวิต นำไปเป็นแนวทางปฏิบัติหรือแก้ไขปัญหาได้ค่ะ